BigDestination ร่วมกับ Eliteholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวสุดมหัศจรรย์จากแอฟริกาใต้ครับ
เราเหมือนยืนอยู่บนยอดโลกเลย
ยอดโลกเลยนี่ว่าคุณผู้ชม สองข้างนี่เป็นสองมหาสมุทรนะครับขวามือคุณผู้ชมก็คือแอตแลนติกนะฮะซ้ายมือนี่เป็นมหาสมุทรอินเดียแล้วนะครับ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ แหลมแห่งพายุ Cape of Good Hope แอฟริกาใต้ แหลมกู๊ดโฮปถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปีคริสตศักราช 1488 ตั้งอยู่ในอุทยานที่มีพื้นที่รวมกว่า 77 ตารางกิโลเมตร และมีความสำคัญในด้านการเดินเรือเพื่อใช้ในการเป็นจุดขนส่งสินค้าระหว่างยุโรปและเอเชียครับ แหลมกู๊ดโฮปยังมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับประเทศแอฟริกาใต้อีกด้วย โดยที่แหลมแห่งนี้มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากถึงประมาณ 1 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้มากถึงประมาณ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
โอ้ เราเหมือนยืนอยู่บนยอดโลกเลย
ยอดโลกเลยนี่ว่าคุณผู้ชม <laughs> ยอดโลกผมชอบคำนี้เรายืนอยู่บนยอดโลก
มันไม่มีอะไรให้มองมันเป็นน้ำเป็นเนี่ยท้องฟ้าสวย โอ้โห
โอ้โห คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนประภาคารด้านบนนั่นนะฮะขาวๆสวยๆนั่นตอนนี้เรายืนอยู่ที่แหลม
Good Hope
กู๊ดโฮปก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อนี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็ชื่อ Cape of Storm ตรงนี้เป็น
มากเลย
ที่ที่ทะเลสองข้างมาบรรจบกันก็คือทะเลแอตแลนติกกับมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรทั้งคู่นะฮะมาชนกันตรงนี้เลยนะครับ
อืม อืม
และเส้นทางนี้คือเส้นทางเดียวเลยที่จะมาจากยุโรปเพื่อจะเดินทางไปฝั่งตะวันออกคือเอเชียสมัยก่อนต้องมาอ้อมทางนี้เท่านั้นนะฮะแล้วกลิ่นเครื่องเทศจากอินเดียลอยข้ามไปทางสเปนหอมไปทางโปรตุเกสเยอะแยะไปหมดเลยอย่างที่คุณนิรุตบอกกองเดินเรือโปรตุเกสเป็นกองแรกนะฮะ3ลำแรกที่สามารถเดินเรือข้ามช่อง
โอ้ย
แหลมตรงนี้ไปได้นะครับพอข้ามไปได้เสร็จก็เลยได้ตั้งชื่อใหม่เป็นแหลมกู๊ดโฮป
อืม Good Hope
แล่นเรือผ่านทางนี้ไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดนะฮะต้องเรียนอย่างนี้เลยเพราะว่า
พายุนะ
พายุมั่งแล้วก็
มันเป็นกระแสน้ำร้อนกับน้ำอุ่นกับน้ำเย็นมาเจอ
ถูกน้ำอุ่นมาเจอกันแล้วก็โอ้โหคลื่นลมมั่งหมอกมั่งละไม่ค่อยรอดแล้วก็
มันก็เลยเนี่ยแบบ ใช่ใช่
มีเรื่องเล่าเรื่อง
ว่า
Flying Dutchman เจ้าเรือปีศาจอยู่ลำหนึ่งที่แบบต้องวิ่งแล่นไปเรื่อยๆรอคำพิพากษาเขาบอกอย่างนั้นเรือลำนี้ถูก
อ๋อ
สาปให้แล่นเรื่อยๆอยู่รอบๆบริเวณนี้
อืม
ฮะเขาบอกเลยนี่เป็นเรือแห่งความตายใครเห็นเรือลำนี้แล้วจะต้องเป็นความเขาบอกเป็นความโชคร้ายของนักเดินเรือที่เห็นเรือลำนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีเรื่องที่พูดถึงเจ้าเรือลำนี้อยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงวิวสวยแค่ไหนนี่คือแหลมกู๊ดโฮปนะฮะที่เด็กๆเรียนหนังสือมักจะโดนคุณครูให้ท่องเรื่องแหลมกู๊ดโฮปคุณผู้ชมเราขึ้นไปประภาคารด้านบนกันดีกว่าฮะเชิญฮะ ไหวไหม
ไหว
สบายมาก
แค่เราเดินแค่เนี้ยแถวเนี้ย
ไม่ใช่นี้
ไปด้วยเหรอขึ้นไปทำอะไร
ไปดูวิว นู่น
โอ้โห
โอ้คุณผู้ชมทะเลสองข้างนี่เป็นสองมหาสมุทรนะครับขวามือคุณผู้ชมขวามือเราเนี่ยก็คือแอตแลนติกนะฮะซ้ายมือนี่เป็นมหาสมุทรอินเดียแล้วนะครับแบ่งสองข้างอย่างนี้เลยถ้าแล่นมาจากยุโรปก็ต้องแล่นเรือมาทางนี้นะฮะเพื่อจะมาอ้อมแล้วก็ไปนู่นไปทางนู้นก็คือไปอินเดียไปบ้านเราฮะไปซิดนีย์ไปกรุงเทพ ถึงกรุงเทพได้เลยนะฮะทางนี้ เส้นทางเดียวฮะต้องมาอ้อมทางนี้เท่านั้นฮะวันนี้อากาศดีครับถ้าอากาศไม่ดีเราไม่สามารถเห็นเจ้าเกาะด้านหลังนั้นได้เลยพวกนี้ฮะทั้งหมดเลยเพราะไม่งั้นก็จะมีค่อนข้างมีเมฆมีหมอกมีหมอกลงหนาจัดมากนะฮะ ครึ้มไปหมดเลย
เย็นอ่ะนะ
ครับอากาศค่อนข้างเย็น
อากาศเย็น
นอกจากบริเวณที่เป็นประภาคารแล้ว คุณผู้ชมยังสามารถเดินทางไปยังจุดปลายสุดของแหลมได้อีกด้วย ซึ่งจะอยู่ห่างจากจุดที่เป็นประภาคารออกไปประมาณ 10 นาทีเท่านั้นครับ
คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่นี่เลย Cape of Good Hope นี่นะฮะตรงนี้เป็น The Most เลยนะฮะนี่คือเขตอุทยานที่แห่งชาติแล้วก็ประกาศเป็นมรดกโลกด้วยนะฮะที่นี่นะครับเมื่อกี้เราวิ่งมาก็เจอเจ้านกกระจอกเทศบ้างละเจออะไรอีกฮะ
เจอกวาง
เจอกวาง
3-4 ตัวนกกระจอกเทศเป็นฝูงเลย
ฮะ ครับ
มีลูกมีตัวอ่อนมีอะไรต่ออะไรด้วยวิ่งน่ารักมากเลยอยู่ธรรมชาติ แล้วนี่อ่านว่าอะไร34 องศา
องศา
21
ลิปดา25พิลิปดา
โอ้โหสอบเก่งชนะเลิศที่หนึ่ง
โอ้สุดยอดเลยมันอ่านไม่ยากหรอกฮะมีลิปดา <laughs> มีลิปดาสองอย่าง
ไม่รู้เลย
ตรงนี้กลิ่นค่อนข้างจะหอมตลบอบอวนเลยฮะอยากจะให้คุณผู้ชมได้กลิ่นเหมือนเราก็คือกลิ่นของน้ำทะเลที่มีสาหร่ายปนนะฮะแล้วก็มีกลิ่นออกมาลักษณะเหมือนกับกลิ่นหอมเป็นหอยนางรมเลยฮะเพราะว่าข้างๆนี่มีคลื่นซัดเจ้าสาหร่าย
ขอ
ต้นสาหร่ายต้นขนาดนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ กล้องไปเก็บภาพให้ดูว่าต้นใหญ่ขนาดไหนใหญ่ มหึมาเลย
ไปดูสาหร่ายดีกว่า
ดูจริงๆเหรอ
ดูดิ
มาคุณผู้ชมเราไปดูสาหร่ายกันนะจริงๆเรามีทางขึ้นไปด้านบนอีกนะฮะด้านซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ยเดินขึ้นไปดูวิวด้านบนสวยมากฮะคนเดินเต็มเลยนะฮะเต็มไปหมดเลยแต่เราไม่ดูข้างบนเราไปดูสาหร่าย
ไป
คุณผู้ชมไปดูสาหร่ายกันเชิญฮะ